ไปกันต่อครับผมด้านหน้าเวทีตรงนี้ครับ
เฮ้ย เพลงอะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อแล้วก็คลองเหรอ
เพลงเร็วไปเลย
โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ผมมึงยาวเหลือเกินเลยเฮ้ย
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนนี้หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสีขับคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไม่พ้นพี่ก็ไปฝันพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจเราทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจ
เฮ้ยอะไร เอาให้แสบ อ๋อนี่ เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้เขาร้องเพลงอะไรกันอยู่
ก็เพลงช้า
เอ้าแล้วมึงมาร้องเพลงอะไรเพลงเร็วเนี่ย
ก็มึงกูไม่อยากให้คนเขานั่งหลับกันเนี่ยเห็นไหม
อ๋ออยากให้คนร่วมสนุกกันร้องเพลงอะไร
รักข้ามคลอง
รักข้ามคลอง
ครับ
ปะโถเด็กเครื่องช่วยชีวิตอะไรก็ไม่มีเดี๋ยวว่ายน้ำไปเดี๋ยวก็จมน้ำตายห่า
ว่ายน้ำไปก็ไม่ได้เดี๋ยวจมน้ำตายห่า
ครับผมมันต้องมีเรือถ้าจะข้ามคลองมันต้องมีเรือ
เอ้าคุณน้าก็พูดถูกนะเนี่ย
ครับผม
แล้วคุณน้ามีเรือไหม
อ้าวพูดอย่างนี้มีเนี่ยมีเดี๋ยวผมมีเรือแต่เรือผมต้องอาศัยอีกคนนึงท็อปมา
คนเราฮะถ้าเกิดจะว่ายน้ำเราต้องดูกำลังตัวเองด้วย
มันอันตรายคุณ
ไปว่ายน้ำข้ามคลองเห็นคลองใกล้ๆอาจจะตะคริวแดกตายห่าไปก็ได้มันต้องมีเรือครับ
ใช่ ใช่เรือเดี๋ยวทางขานิดนึงเรือผมต้องทางขา
ไหน เดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
เรือมึงมีปุ่มนะ
เรือผมฝังมุก
เรือบ้านพ่อมึงฝังมุก คือ
เอาเลยนะ
ผมต้องนั่งเรือคุณ
นั่งเรือ
ต้องทำยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงนี่อาขามันทางขาเขาเรียกอะไรวะ
มัน
ทางขา
จะผ่านลากไซกูไปได้หรือเปล่าล่ะ
โอ้โห ส่งผมมึง
ไอ้เหี้ยกูออกมาทีแรกทำไมคนเขาไม่ไปสนใจเพลงเลยวะ
สนใจไม่ได้อะไร
นี่พี่มองอะไรอ่ะไม่มองหน้าใหญ่เหรอ
นั่นไง
มองเนี่ยเหรอ ผมถามพี่จริงอะ
ว่า
พี่มาเที่ยวงานเนี่ยพี่พกหวีบ้างไหม
เอามาทำอะไร
ผมขอยืมหวี
มึงจะบ้าแล้วเขาไม่มีผมไม่มี
คนเราไว้แต่งตัวเข้ากับเพลงไว้รักข้ามคลอง
แล้วข้ามคลอง
กูว่ายน้ำมานานขี้ตะไคร่มันก็เกาะไอ้บ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยถูออกให้
อ๋อ
เอาเพลงนี้เลยนะ
นี่คุณใช้คำว่าถูออก
ถูออกนั่งเรือนั่งเรือ
เรือคนนี้สามารถจะทำให้ถูออกได้
ใช่สะอาดเอี่ยมเลย
ผมเชื่อคุณนะเนี่ย
โอเคโอเค
โอ้ยคนเชื่อคุณเนี่ยเจริญไปหลายคนแล้ว
ทางขาทางขา นั่งให้ดีเชียว
รักข้ามคลอง
ครับผม
ต้องไปกับเรือ
จ้า
ปึ๊ดจับปึ๊ด
ทำไมอ่ะ
คุณน้าครับ
ทำไมครับ
รู้สึกว่าเรือของน้าจะเสี้ยนเยอะไปนิด
ปะโถคุณนี่แหละเรือผมปะโถ
ผมขอลองอีกสักที
เนี่ย อ่ะลอง
เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดระเบียบสังคมแป๊บนึงครับ
อ่ะได้
เมื่อกี้มันแขวะ
อะไรนะ
บ้านผมเรียกแขวะ มันเอียงไปทางซ้ายนะ
อ๋อเอียงไปทางซ้าย
น้าลูดทางมาทางขวานิดนึง
ได้ โอ้ยจัดกันอย่างนี้อ่ะ
นี่ เอาขนข้ามเรือด้วย ลองดูอีกที
โอ้ย
ขับนิ่มๆนะ
โอเค เอวดีนะ
พุจับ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 พุโอ้ยโอ้
ไม่อ่ะ
ไอ้เหี้ยสะอาดหมดจดจริง
นี่ไง
ๆหมดแล้วมั้ง
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเรือไปฝากคุณคีย์บอร์ด
เมื่อ เฮ้ย ขออนุญาต
เพื่อชีวิตเพื่อชีวิตพี่
ปลอมตัวปลอมตัวเผื่อคนจำมึงได้ เฮ้ยตรงจมูกเลยตรงจมูกดี โจรสลัดชัดๆ
มึงอะเนาะ
โอ้ผมไม่ร้องเลย
ทำไมอะ
ร้องแล้วครับของเจ็บไข่ชิบหายเลย
คุณไม่เกี่ยวกันคุณเป็นที่เรือ
เอา โอ้โห
ทำไม
ไม่รู้นะ นานๆผมจะได้มาวงนี้กลับมาอยู่วงเก่าสักทีหนึ่ง
ครับผม
เนื่องจากที่นี่วันนี้ให้เยอะกว่าที่นู่น ก็เลยมา
มาช่วยกันมาช่วยกัน
เอ้าทำไมต้องมาช่วยอ่ะมึงอย่าพูดอย่างนี้ติใจไม่ดี
เอาละ ไม่ได้มาช่วยกันนะ เขาเรียกอะไรวะคอนเสิร์ตเพื่อนช่วยเพื่อน
เอานี่พ่อมึงตายเหรอ
ไอ้ไม่ใช่ ไอ้โหน่งไอ้โหน่ง
อ๋อน้องอ๋อน้องไม่สบาย
ครับผม
น่าเสียดายอายุไม่ยืนจริงๆไอ้เด็กคนนี้
ยังไม่ตายไม่ตายพี่
อ๋อแต่ว่ามัน หมากัดต่อจากพ่อมัน ไอ้เหี้ยมันเป็นลูกที่อกตัญญูมากนะครับไอ้โหน่งเนี่ย
ทำไมอะ
พอมันป่วยเชื่อไหมครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
ยังไง
ตัวมันหาย
ฮะ
พ่อแม่งตายวันนี้
บ้าไอ้นี่เอาเรื่องจริงมาพูดด้วยก็ขอความแสดงความเสียใจด้วย
ก็แสดงความเสียใจด้วย
ครับผม ใหญ่ใครก็ไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวก็เป็นดราม่าเหมือนดำดงมึงอ่ะ
เอ้า ไม่ก็บ้านกูแบบถ้าเกิดเสียใจจะแบบนี้
อ๋อทั้งหัวเราะ
มึงจะรู้ไหมว่าเสียงออกไปแบบนี้แล้วในใจกูคิดยังไง
โอ้โห
กูเสียใจแล้วเนี่ย
อุ้ย
กูเสียใจมากกูจะหัวเราะดัง
โอเค
กูบอกเลยกูมาครั้งนี้ใครรักกูเปล่าไม่รู้
มา
แต่มีหลายๆคนโดยเฉพาะพี่กลุ่มนี้พี่กลุ่มนี้พี่กลุ่มนี้
ครับ
นี่นุ่นด้วย และโดยเฉพาะพี่ผู้ชายคนนี้
ทำไมอ่ะ
ผมบอกเลยพวกมึงอ่ะไม่ได้คิดจริงกูหรอก
ว่า เฮ้ย
พี่เขารักกูไว้
เอารู้ได้ไง
อ้าวทำไมรักกูไม่นั่งเอาที่ป้องตีชี้หน้ากูขนาดนี้หรอก
ไอ้เขานั่งไขว่ห้างนี่ไง
แล้วแถมกระดิกด้วย
ได้รางวัลแล้วพี่ใหญ่พี่ใหญ่ได้รางวัลแล้ว FC
ขอบคุณมากครับ อ๋อ
นั่นไง
ขอ ผมจำได้แล้ว นี่คืออาจารย์ที่เป็นพิธีกรอยู่วัดหลวงปู่แพ้วกับเสรีรุ่งสว่างใช่ไหมครับ
นะ
เสียงตะพรปาติ่งเท่งขึ้นสาธุการ ไอ้เหี้ยคนละที
ก็ผมเล่นคีย์นี้พี่ขึ้นคีย์ผิดเออ
เดี๋ยวอาจารย์มันขึ้นยังไงนะ
ขอพรหลวงปู่แพ้ว
ขอพรหลวงปู่แพ้ววันนี้ก็เป็นวัดเก่าหลวงปู่แพ้วด้วยเนาะหลวงปู่แพ้วขอพรหลวงปู่แพ้วร้องยังไงอาจารย์ขึ้นให้ผมนิดนึง102 ปีท่านอายุยืนมากแต่มันขึ้นยังไงครับ หนูว่าตรงนี้นึง อยากฟัง อาจารย์ชอบเพลงนี้มากเลยพรหลวงปู่แพ้ว
แต่
มันขึ้นยังไงอ่ะ
เอาดูสิ เอาอีกไปเรื่องอื่นอีกเว้ย
ดูสิเพลงทั้งเพลงบอกใบ้กูมาแค่3 คำหนึ่งในตำนาน แล้วกูจะไปยังไงต่อวะ เดี๋ยวผมจัดให้อาจารย์ผมนึกเนื้อแป๊บนึง
โอเคโอเค
ผมอยู่กับเสรีรุ่งสว่างอยู่แล้วสบายมาก
อันนั้นแน่
อยู่กับเมื่อก่อนอยู่กับสอนเพชรสอนเพชรตาย
ตาย
อยู่กับเสรีเสรีก็ พอเริ่มไอก็ไม่เอากูแล้ว
อ๋อเหรอไอ้ที่อยู่กับเสรีเลยที่บอกว่าไปไกลๆแล้วไม่ให้ค่าน้ำมันเนี่ยที่เคย
ไม่มีเลยเสรีนะไม่มีเลย
เฮ้ยไม่มีไม่ให้
ไม่มีค่าน้ำมันให้กูเลยอะ ไอ้เที่ยไม่ใช่ หมายถึงว่าเสรีอะไม่มีที่จะไม่ให้กูเลยเขาให้กูทุกครั้งให้แม้กระทั่งวิชาความรู้
อ๋อ เฮ้ย ที่ใบโก้พูดเป็นอีกอย่างหนึ่งอ่ะใบโก้อ่ะ
กูนี่ ไม่น่าให้มึงรู้เหี้ยอะไรเลยอ่ะจริงๆขอบคุณมากครับอาจารย์ครับพรหลวงพ่อแพ้วนะครับเดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ครับ
อาจารย์รักผมเมื่อกี้เอานิ้วโป้งตีชี้หน้าผม
ครับผม
ไม่เป็นไรแต่สำหรับพี่ตรงนี้
ยังไง
ผมบอกเลยเมื่อกี้ผมนึกว่าพี่ผมเอา iPad ขึ้นมาถ่ายผม
ที่แท้อะไรอ่ะ
ยกส้นตีนมาล้วนๆเลยเมื่อกี้
เท้าเขาใหญ่เท้าเขาใหญ่คุณ
เนี่ยเวลาให้กูเล่นก็จะนานอย่างเงี้ย
เหรอ
วงมึงมีเวลาให้กูไหม
จริงๆเชียว
อ่ะเอาแค่นี้ก็แล้วกัน
ครับผม
วันนี้มาช่วยครับคอนเสิร์ตเพื่อนช่วยเพื่อนเนื่องจาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ยังไม่ตาย
อ๋อไม่ตายน้องไม่สบายแต่หัวหน้ามึงอะ
ไม่ตาย ครับผม นี่ ปะโถ กูใจหายเหมือนเล่นเสรีเมื่อกี้เลย
อย่าถือสาครับวันนี้มาช่วย
เปิดใจที่เล่า
กันเพื่อนๆก็ บอกตรงนะว่าโหน่งตอนนี้คือ รถล้มครับ จะ
รถ
เดินไม่สะดวกถ้าเกิดขึ้นมาน้องโหน่งโดนอย่างเงี้ยพี่จะคิดว่าไง
เอ อว่ะ
ก็ให้น้องมันพักก่อน
อ๋อโอเคโอเค
กูก็ไปของกูเรื่อย เดี๋ยวสนุกกับวงต่อดีกว่า
โอเคครับ
ผมขออนุญาตไปสางผมแป๊บนึง
ใช้คำว่าสาง โอเคครับเดี๋ยววันนี้พบกับพี่ใหญ่วาเลนไทน์นะครับตลอดทั้งค่ำคืนนะครับ